MR.DRIVER ครับ ตอนนี้ผมกำลังจะกินกาแฟนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นกาแฟ ที่ซื้อจาก บิ๊กซีมินินะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ ถนนพ่อขุนนี่ครับ อันนี้ก็ ตรงข้ามก็จะเป็น ร้านอาหารเกาะงันนะครับ ที่เชียงรายครับผม แล้วก็ตรงนี้จะเป็นบิ๊กซีเอ็กซ์ตร้านะครับ แล้วก็เยื้องๆกันทางโน้นก็จะเป็น เซเว่นนะครับ แล้วก็ จะเป็นทาง ถนนเข้าไปยังสนามกีฬากลางจังหวัดเชียงรายนะครับ 3 in 1 ครับ 13 บาทนะครับ ที่บิ๊กซีนี้จะไม่มีฝาปิดนะฮะ ไม่เหมือนเซเว่นนะครับ ผมก็เลย นี่ครับ เปลี่ยนซะเลยครับ เปลี่ยนเลย อันนี้ก็คือของเก่าที่ผมซื้อมาตอนสัก เมื่อเช้านะครับ ไม่ใช่ตอนหรอกครับ เมื่อเช้านะครับ เปลี่ยนใส่นะครับ มันจะได้มีฝาปิดกินง่ายๆนะฮะ ของ Big C Mini นะครับ นะ Big C Mini จะไม่มีฝาปิดนะครับ แต่เซเว่นจะมี โอเคครับ เปลี่ยน จะได้กินง่ายๆครับ อยู่ที่ ถนนวิเศษเวียงนะครับ นี่ครับนี่ป้ายถนนนะครับ นี่ฮะ เส้นนี้นะครับจะเป็นถนนวิเศษเวียงไปทางนี้นะครับ ขวานะครับ แล้วก็ถ้าเป็นถนนเส้นหลักตรงนี้ก็คือถนนธนาลัยนะครับ นี่ครับถนนธนาลัย นะฮะอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ ก็จะพาเพื่อนๆนะครับ เข้าไปเยี่ยมชม สวนดอกไม้นะครับ ที่สวนตุงและโคมนะครับ จังหวัดเชียงราย ตอนนี้เขาก็ยังเปิดให้นักท่องเที่ยวได้ชมกันอยู่นะครับ ยังไม่เก็บดอกไม้นะครับ ถึงจะ หมด เทศกาลไปแล้วก็ ยังสามารถที่จะเข้าชมได้นะครับ โอเคเรา เดินเข้าไปชมด้านในครับ วันนั้นเรามาตอน กลางวันครับ วันนี้เรามาตอนกลางคืนครับผม สวนตุงและโคมนครเชียงราย ว่างั้นนะครับ เข้ามาด้านนี้นะครับมี รูปปั้นนะครับ นี่เลยสัญลักษณ์ เลยครับนี่ ครับ ก็ถ้าเพื่อนๆมานะครับก็สามารถที่จะเข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับเพราะว่าเขาก็ยังไม่เก็บดอกไม้นะครับ ถึงจะหมด ช่วงงานไปแล้วนะครับก็ยัง มีไว้ให้ คนได้เข้ามาเยี่ยมชมนะครับตลอดเวลานะครับ ก็คงจะไม่รู้ว่าจะเก็บตอนไหนก็คงจะอีกนานครับ มาเยี่ยมชมได้ครับ ดอกไม้ก็ ยังสวยอยู่เลยนะครับ สุดยอดครับ นี่เลย ยังสวยงามแล้วก็ยังเบ่งบานอยู่นะครับ คนก็ มาถ่ายรูปกันนะครับ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับประปรายนะครับผม นี่ครับ เคล้าคลอกับเสียงเพลงเบาๆนะครับผม นี่ครับสวยงามมากนะครับต้นไม้ก็ประดับประดาไปด้วยไฟ นี่ครับ อย่างสวยเลยครับ เบ่งบานสวยงามมากครับ ชมฝั่งนี้บ้างครับ อุโมงค์กล้วยไม้น่าจะสวยนะครับ อันนี้ก็สวยครับตรงนี้ นะครับ MR.DRIVER ครับกำลังพาเพื่อนๆนะครับเดินเที่ยวชม งานดอกไม้นะครับ ที่สวนตุงและโคมนะครับจังหวัดเชียงรายนะครับ บริเวณนี้ก็สวยนะฮะ นี่น่ารักเลยนะครับผม เชียงรายสบายดีเจ้า นี่เราก็จะเข้าไปทาง อุโมงค์กล้วยไม้แล้วก็คงจะออกนะครับผม วันนั้นเรามาตอนกลางวันวันนี้เรามาตอนคืนนะครับ สวยงามไป อีกแบบหนึ่งครับผม เดี๋ยวเข้าอุโมงค์กล้วยไม้นะครับ นี่ครับเข้ามาด้านนี้เลยครับ นี่อุโมงค์รักนะครับผม ว่างั้นเลยนะครับผม ด้านใน เป็นกล้วยไม้นะครับนี่ครับ ออกด้านนี้นะครับ
ใบนี้ต่างกันแล้วนะแต่ เราเนี่ยกระบอกดินเขียวเพราะว่า
ครับก็ขอจบคลิปนะครับ พาเที่ยวสวนดอกไม้ที่นครเชียงราย บริเวณสวนตุงและโคมจังหวัดเชียงรายนะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับผม แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม แล้วก็เป็นกำลังใจให้ช่อง MR.DRIVER ด้วยนะครับผม